สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานจะมาอัปเดตนะคะ ก็คือมีผลงานของคุณหลัวอินซีหรือว่าคุณหลัวหยุนซีนะคะ ในละครจีน costume โบราณแนวลึกลับโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะ ชื่อจีนก็คือ Yan Xin Ji ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Follow Your Heart นะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นหวานเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าณตอนนั้นก็คือโปสเตอร์มันยังไม่ออกมานะคะ คราวนี้มีโปสเตอร์ออกมาให้พวกเราดูกัน พอพวกเราเห็นดารานะคะที่ร่วมแสดงแล้วโอ้โหค่ะพลาดไม่ได้สำหรับเรื่องนี้นะคะ นอกจากพระเอกนางเอกนะคะ คือพระเอกนางเอกก็คือคุณหลัวอินซีแล้วก็คุณซ่งอี้นะคะ เป็นนางเอกแล้วก็ยังมีดาราสมทบอีกหลายๆท่านเลยนะคะ เรื่องนี้น่าจะมีมากกว่าหนึ่งคู่นะคะ ก็คือมีคู่คู่เอกคู่รองแล้วก็อาจจะมีคู่สามด้วย เพราะว่าดารานักแสดงเป็นดาราที่พวกเราก็คุ้นเคยกันดี แล้วก็หน้าตาดีกันทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ด้วยนะตอนนี้นะคะ เรื่องจันทาอัสดงที่เป็นผลงานของคุณหลัวอินซีเป็นพระเอกเนี่ย คืออยู่ในกระแสสุดๆเลยนะคะ ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่รักของผู้ชมด้วยแหละเอาจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ ความคิดถึงแล้วก็เรื่องราวของผลงานของคุณหลัวอินซีก็ได้ถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยมีโปรเจกต์เรื่องใหม่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็น่าจะเปิดกล้องถ่ายทำกันเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะอีกแบบไม่นานหรือว่าคือตอนนี้ fitting เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วพวกเราก็มั่นใจได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ แต่ว่าด้วยความที่มันก็ยังดูรีบร้อนนะคะ เหมือนกับเพิ่งประกาศขึ้นมาว่าจะสร้างนั่นเอง ก็เลยยังไม่มีรายละเอียดจากทางไอฉีอีว่าจะมีทั้งหมดกี่ตอนนะคะ แต่พวกเราเดาได้มันก็ยังไงก็ไม่เกินสี่สิบตอนนะคะ ส่วนการ on air นั้นหวานว่าเราน่าจะได้ดูกันอย่างช้าสุดก็น่าจะปีหน้านะคะ ปีนี้ก็คงจะเป็นอะไรที่เร่งรีบมากเกินไป เพราะว่าซีรีส์แต่ละเรื่องเขาก็จะถ่ายทำกันนู่นแหละค่ะ สามเดือน สี่เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่อง Yan Xin Ji นี่ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันในเรื่องของระยะเวลาในการถ่ายทำนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นจีน costume โบราณนะคะ จากที่พวกเราเห็น fitting ก็สวยมากๆ แล้วก็น่าจะอยู่ในช่วงของราชวงศ์ถังนะคะ สังเกตจากชุดของฝ่ายหญิงแล้วกันค่ะเพื่อนๆ พอเห็นโปสเตอร์แล้วเราก็จะรู้ได้เป็นเราๆเลยนะคะว่าเรื่องนี้มันก็จะต้องเป็นอะไรที่คล้ายๆกับกระจกสะท้อนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเงาน้ำขึ้นมาให้แต่ละคนนั้นได้เห็นเงาของตัวเองไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแล้วก็เรื่องของรูปร่างเสื้อผ้านะคะ คือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการไขคดีลึกลับอะไรด้วยล่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวลึกลับโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะ คือน่าดูมากๆเป็นแนวที่ไอฉีอี้เขาถนัดมากๆเลยค่ะสำหรับแนวนักสืบแบบนี้นะคะ มีหลายๆเรื่องที่ก็ แบบว่าดังเป็นพลุแตกไปเลยสำหรับทางไอฉีอี้ในแนวนี้พวกเราก็จะเห็นแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ Yan Xin Ji นี่ก็จะใช้เรื่องราวความรักระหว่างพระเอกกับนางเอกนี่แหละค่ะเป็นเป็นเรื่องราวหลักนะคะเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวของเจียงซินไปซึ่งเป็นพระเอกนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีนางเอกนะคะก็คือเหยียนหนานซิงค่ะก็ทั้งคู่นี้ก็จะเข้ามาพัวพันกันหลังจากที่รู้จักกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่นี้มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสุดๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทั้งคู่ต้องมาแต่งงานกันค่ะเป็นแนวแบบแต่งก่อนแล้วก็รักทีหลังนะคะ <laughs> เรื่องราวอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นอะไรที่พวกเรานั้นชอบค่ะแล้วก็เรื่องราวของตัวนางเอกนั้นนะคะจะเป็นเอ่อเรื่องเรียกว่าเป็นปมของเรื่องแล้วกันค่ะเพราะว่านางเอกนั้นนะคะเหมือนว่าจะมีสัญญาแต่งงานมาก่อนแล้วนะคะหนึ่งหรือสอง หนึ่ง สองก็ไม่สำเร็จคือครั้งที่หนึ่งไม่ไม่สำเร็จครั้งที่สองก็ไม่สำเร็จนะคะแล้วก็พอมาครั้งที่สามเนี่ยแหละค่ะก็เลยได้แต่งงานกันจริงๆนะคะซึ่งเรื่องราวมันก็จะมีมาว่าเออครั้งที่หนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครั้งที่สองมันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เหมือนกับว่าตัวเอกเนี่ยเป็นผู้หญิงในสมัยจีนโบราณที่ที่มีสัญญาแต่งงานแล้วแต่ก็ไม่ได้แต่งเลยคือไม่สำเร็จเลยนะคะสำหรับงานแต่งงานนั้นๆเพราะฉะนั้นเรื่องการสืบสวนนะคะว่าปมมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าบ่าวของนางเอกของพวกเราที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะแล้วก็ในช่วงที่สืบกันไปสืบกันมานี่แหละนะคะก็พระเอกก็มาพัวพันกับนางเอกแล้วก็เกิดเป็นความรักขึ้นมานะคะซึ่งต่อมาก็เรื่องนี้จบดีแฮปปี้นะคะคือพระเอกกับนางเอกเขาก็คืออยู่เป็นครอบครัวด้วยกันมีความสุขนะคะในแง่ของรายชื่อนักแสดงก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะเป็นแพ็กเกจเลยค่ะไม่ได้มีเฉพาะนางเอกกับพระเอกนะคะ <laughs> ก็ยังมีนะคะ ดาราท่านอื่นๆอีกมากมายซึ่งใบหน้านะคะก็รูปหล่อแล้วก็สวยสาวสวยกันทั้งนั้นเลยคือพร้อมกันหมดเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะในในเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นบทบาทที่ต่างกันค่ะแต่ถามว่าเป็นพระเอกที่ยังเย็นชาไหมเย็นชานะคะบทของเจียงซินไปที่หลัวอินซีนำแสดงเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งที่สูงมากๆเลยนะคะก็เป็นถึงเป็นถึงขั้นอ๋องเลยค่ะก็เป็นหัวหน้าหัวหน้าหน่วยนะคะเรียกได้ว่าหัวหน้าหน่วย หน่วยในการปราบปรามอาชญากรรมอะไรแบบนี้ค่ะก็โอ้โหตำแหน่งนะคะงามอยู่ตำแหน่งคือเลิศอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเย็นชาหล่อเหลาได้แล้วก็แต่ว่าหัวใจของเขาก็มีความอบอุ่นดังกับแสงพระอาทิตย์ประมาณนั้นเลยนะคะทีเนี้ยก็ไม่มีใครที่จะเหมาะไปกับจีนคอสตูมโบราณนะคะด้วยการที่ผู้ชายที่แต่งจีนคอสตูมโบราณได้หล่อมากๆก็หนึ่งในนั้นต้องมีคุณหลัวอินซีค่ะ มาที่คุณซ่งอี้กันบ้างนะคะ คุณซ่งอี้ก็ฝีมือการแสดงก็ดีนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆกับโปรเจกต์ที่ดีๆ หลายๆเรื่องเลยนะคะ เธอเป็นนางเอกมาหลายๆเรื่องแล้วล่ะค่ะ แล้วตอนนี้พวกเราก็อยากดูในบทของฟ้านรัวๆด้วยนะคะ หันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ <laughs> ยังไม่มีข่าวว่าเปิดกล้องเลยเพื่อนๆเอาจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามเราก็รอดูเรื่องนี้กันไปก่อนนะคะ ในบทของนางเอกนะคะ แม่นางเหยียนเช่นเดียวกันค่ะ ชุดนะคะพอเธอใส่แล้วก็มีความสวยนะคะ เป็นเสน่ห์ของการใส่ชุดโบราณนะคะ อันนี้มันเป็นราชวงศ์ถังอ่ะ เราจะเห็นว่าคล้ายๆกับคล้ายๆกับเกาหลีเนาะ เออ คล้ายๆ หรือว่าเกาหลีคล้ายๆกับจีนนะคะ ซึ่งเนื้อผ้าแล้วก็ลายผ้าก็มีความประณีต แล้วก็การสวมใส่ก็ดูดีไปหมดเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ พระเอกนางเอกเรา โอ้โห อยู่บนหิ้งนะคะ อยากดูมาก นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีดาราอีกสี่ท่านค่ะ ที่พวกเรานะคะ คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี แล้วพวกเขาต้องมีบทบาทมากๆในเรื่องนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเฉินเย่านะคะ คุณหวงลื่ออิง แล้วก็คุณเฉินเล่ยรวมทั้งคุณกู่จือเฉิงค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะ ไม่มีใครไม่เคยเห็นพวกเขาเอาจริงๆ ถ้าพวกเราคำวอดดูละครจีนกันมานานแล้วต้องเห็นพวกเขาค่ะ พวกเขาเป็นนักแสดงที่เป็นดาวรุ่งมาก่อน แล้วก็กำลังเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเพิ่มไฮไลท์น่าสนใจให้กับละครเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะสำหรับเฉินเย่านั้นนะคะ เธอก็แสดงมาหลายเรื่องแล้วที่เป็นนางเอกเบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องนี้น่าจะเป็นเรียกได้ว่านางเอกเบอร์สองแล้วกัน ถ้าติดเบอร์ก็ต้องเป็นคู่ที่สองนะคะ คู่รองค่ะ เป็นผู้ที่มีใบหน้าหวานๆนะคะ รูปร่างสูงโปร่งทีเดียว แล้วก็ถ้าเรามองไปที่คุณเฉินเย่านะคะ เราจะรู้สึกว่าเธอคล้ายๆกับสาวน้อยอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ มีความรู้สึกแบบสดใสนะคะ แล้วก็เวลาแต่งตัวแบบจีนคอสตูมโบราณก็คือน่ารักอะ เธอตัวเล็กอะนะคะ เอาง่ายๆค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คุณหวงลี่อิง แล้วก็คุณเฉินเล่ยนะคะ ถือได้ว่าเป็นหนุ่มงาม แล้วก็มีความหล่อเหลามากๆ ในชุดแบบจีนคอสตูมโบราณนี่แหละค่ะ พวกเขากำลังมานะคะ เพื่อนๆ คำว่ากำลังมาก็คือดาวรุ่งอยู่เลย ดาวรุ่งอยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังสะสมนะคะ ฝีมือแล้วก็สะสมผลงานละครอยู่ให้พวกเราได้ชมกันไปเรื่อยๆค่ะ สองคนนี้ในอนาคตก็หวานว่าน่าจะมาแน่ๆนะคะคือนอกจากที่ฝีมือการแสดงดีแล้วเนี่ยรูปลักษณ์ของเขาทรัพยากรยังดูดีนะคะ บุคลิกก็น่ามองค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะแหมเรดาร์จับหนุ่มหล่อนะคะ สองคนนี้เราก็ต้องคอยติดตามผลงานสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ จะกำกับการแสดงโดยนะคะ คุณอี้จงจง คุณอี้จงนั่นเองของทางไอฉีอี้ใช้บริการเขาอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็มีผลงานมาแล้วกับทางไอฉีอี้ก็หลายเรื่องนะคะ เรียกได้ว่าเป็น เอ่อ director หรือว่าผู้กำกับที่อยู่ในระดับสูงค่ะ <laughs> ระดับสูงของวงการบันเทิงจีนนะคะ แล้วก็มีหลายคนก็คาดว่าเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นม้ามืดนะคะ น่าจะเป็นม้าสว่างค่ะ ก็คือน่าจะดังตั้งแต่ที่ มีการ on air เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้อ่ะพวกเราก็รอชมกันนะคะเรื่องนี้น่าดูมากๆเลยค่ะก็จะเป็นผลงานนะคะจีน costume โบราณเรื่องใหม่ของคุณหลัวอินซีหรือว่าคุณหลัวหยุนซีนั่นเองมีท่านใดรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้นะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ